สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ challenge นะคะ ก็คือแต่งหน้า 5 นาที ตอนนี้ก็คือหน้าสดมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับเวลา 5 นาที ซึ่งจริงๆ ส่วนตัวคิดว่ามันยากมากๆเลย เพราะว่าเป็นคนแต่งหน้านานนะคะ ไม่คิดว่า 5 นาทีจะแต่งได้ แต่เราก็จะไม่ตัดคลิปเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่งหน้า 5 นาทีจะรอดหรือเปล่า 2 1 เริ่ม มาค่ะ ตัวแรกที่จะใช้นะคะก็คือตัว Morning Mask ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น มันอัพผิวอย่างนี้เลย ใช้ทุกเช้าก็คือรอด ยิ่งรีบๆอย่างนี้นะคะ ก็คือ รอด 10 วิแล้วอะพูดเยอะก็คือ10 วิ เอาเนื้อเก็บไว้มั้ง สิวขึ้นด้วยนะคะ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ก็เสร็จไป บำรุงด้วยนะตัวนี้คือเราจะทาตัวนี้เป็นขั้นตอนแรกนะคะว่าเขาจะบำรุงแล้วก็ tone up ผิวเรา กันแดดนะคะใช้ของมิสทีนตัวนี้ รุ่นเจ้ารู้ซื้อนะคะ <laughs> รู้เลยนะซื้อเพราะใครคอด้วย แต่ว่าไม่มีเวลามานั่งวัด5 บาท 10 บาทแล้วนะคะทาไปเถอะ คนรีบ เอาจริงนะคนเรามันจะ โอ้เหลืออีก3 นาทีครึ่งเนี่ยแค่ทาแค่นี้ก็ใช้เวลาไป2 นาทีแล้วนะคะมันจะเป็นไปได้ยังไง5 นาที แล้วคือคิดดูดิว่าแบบถ้าเราทาหลายขั้นตอนกว่านี้5 นาทีดูเป็นไปไม่ได้เลยก็เดี๋ยวทุกคนดูนะว่า5 นาทีจะเสร็จถึงไหน สมมตินี่คือการ รีบออกไปเรียนหรือว่ารีบออกไปทำงานนะคะ ดูกระจกคงไม่ทัน ดูจากกล้องแล้วนะ มา ต่อมาที่เราจะทานะคะก็คือคอนซีลเลอร์ที่ใช้ใต้ตานะคะจะเป็นของลูน่า เบอร์ที่แบบขาวๆอ่ะ น่าจะขาวสุดละมั้ง นี่ลงไปตามจุดแบบนี้เลย ให้มันแบบป๊อปๆขึ้นมานะคะอีกตัวนึงเป็นของ Hourglass นะคะ Hourglass นี่จะลงพวกแบบ รอยต่างๆที่อยู่บนใบหน้านะคะ มีรอยตรงไหนก็ จัดไปเลย โอเค โอ้ยอะไรอะเลยแค่นาทีเดี๋ยวเราทิ้งมันไว้ก่อนนะคะแล้วเราไปส่วนอื่นก่อน คิ้วอันนี้สักมาแล้วก็ไม่ต้องเขียนนะคะแต่ว่าจะมาปัดสีเอา เพราะว่าย้อมสีคิ้วมา ปัดสีทับไปหน่อย แค่นี้ แย่แล้วยังไม่ได้ทำอะไรต่อเลย1 นาทีครึ่ง1 นาทีครึ่งเดี๋ยวใช้พัฟนะคะ เกลี่ยคอนซีลเลอร์ทั้งหมด แต่มันยากจังอะ นี่ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยโอ้ยเลย1 นาที ยากอะ แล้วอีกเหลือแก้ม นะคะเราจะใช้2อันนี้2สีเลยผสมกันนะคะเดี๋ยวใช้สีม่วงก่อน ทาแบบนี้ได้เลยปึ๊บ ปึ๊บ อีกอันนึงเป็นสีชมพูแบบนี้บาร์บี้นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บสีโทรศัพท์ก็มา นี่แล้วก็ใช้พัฟเก็บแบบนี้เลย30 วิ ก็เป็นรูปเป็นร่างนะ เสร็จแล้วก็ทาปากทาปากทาปากใช้อันนี้นะคะ2สี นี่หาอะไรล่ะ นี่สีมันก็จะชัดขึ้น9 8แล้วก็ทาอันนี้ข้างในนะคะ เสร็จ พอดีเป๊ะ เสร็จนะคะ5 นาทีได้ลุคประมาณนี้ เป็นยังไงบ้างทุกคน5 นาทีลุคประมาณนี้พอได้ไหมแต่ว่าให้ดูรายละเอียดก็คือมันยังไม่เป๊ะนะคะอย่างเช่นรอยทรงรอยสิวรอยแดงรอยดำอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ก็ควรจะเก็บให้มันเป๊ะขึ้นนิดนึงหรือว่าถ้าใครไม่ซีเรียสนะคะก็ไปแบบนี้ได้เลย5 นาทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้ได้เลยนะคะ ได้ไหมทุกอย่างครบไหม คิ้วตาแก้มปากโอเค ไม่ได้ contour แต่ไม่เป็นไรอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับแบบชีวิตประจำวันค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน ก็ขอบคุณนะคะที่มาดูคลิปนี้แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็คือรีบไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปเก็บรายละเอียดก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย